พระยาเวห์คือใคร ความดื้อรั้นเผชิญหน้ากับฤทธานุภาพ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะได้มาศึกษาและพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของบทเรียนสะบาโต ที่จะได้ศึกษาพระวจนะและมาแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้เราทั้ง3คนพี่แมวครูฟิล์มและผมนะครับได้มีโอกาสมาศึกษาบทเรียนและแบ่งปันในส่วนของ คำถามเพื่อการอภิปรายท้ายบทนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะขอเริ่มต้น บทเรียนของเราด้วยการอธิษฐานก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะร่วมกันอธิษฐาน สาธุการพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งสำหรับโอกาสและพิเศษที่เราได้มีโอกาสที่จะมาศึกษาบทเรียนร่วมกันเพื่อที่จะนำมาใช้ในชีวิตของเราในขณะที่เราต้องดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้เราเชื่อแน่ว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วยกับเราพระองค์พร้อมที่จะช่วยเหลือเราเพราะว่าพระองค์ทรงสัญญาว่าเมื่อเราร้องเรียกหาพระองค์พระองค์จะทรงสดับฟังและพระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือเราเราขอยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์ในวันนี้ด้วยในขณะที่เราจะศึกษาร่วมกันแบ่งปันร่วมกันก็ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดในพระพรให้กับผู้ที่ได้รับชมรวมทั้งเราในการที่จะแบ่งปันในวันนี้ด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนโอเคนะครับเราจะเริ่มต้นความเข้าใจความหมายทั่วไปก่อนอยากจะขอให้พี่แมวช่วย แบ่งปันว่าใจความสำคัญของบทเรียนบทนี้มันมีขอบเขต ตรงไหนบ้างยังไง
โอเคนะคะบทเรามาถึงบทที่3แล้วนะคะ
ครับ
เราจะเห็นว่าหลังจากที่ โมเสสใช่ไหมคะเขายอมจำนนต่อพระเจ้าแล้วไม่มีเหตุผลที่จะแก้ตัวแล้วสุดท้ายเขาก็ยอมที่จะ ทำสิ่งที่พระเจ้าต้องการนั่นคือกลับมาที่อียิปต์เพื่อที่จะมานำ พลพ่ายของพระเจ้าหรือพี่น้องของเขาอิสราเอลที่จะออกจากอียิปต์นะคะเราจะเห็นว่าการเริ่มต้นที่ท้าทายเนี่ย เป็นการเริ่มต้นที่เมื่อ พระเจ้ากำหนดให้โมเสสได้ทำนั่นคือบอกว่าต้องไปบอกฟาโรห์นะคะไปบอกฟาโรห์ว่าพระเจ้าบอกว่าจงปล่อยประชากรของพระองค์ไปเพื่อพวกเขาจะได้ฉลองเทศกาลเลี้ยงให้เกียรติเราในถิ่นทุรกันดารนั่นคือพระเจ้ากำลังให้โมเสสเนี่ยนำสารหรือนำข้อความของพระเจ้าไปบอกกับกษัตริย์ฟาโรห์ว่าให้ปล่อยประชากรของพระองค์ไปเพื่อเขาจะได้ไปนมัสการพระเจ้า
ครับ
นะคะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกแล้วโมเสสก็เดินทางกับอาโรนนะคะแต่สิ่งบทเรียนนี้ที่เราจะเรียนรู้กันเป็นการเริ่มต้นที่ท้าทายว่า
ครับ
โมเสสเขาเจออะไรนะคะเมื่อเขาได้รับพระบัญชาของพระเจ้าแล้วนะคะแล้วก็ทำตามสิ่งพระเจ้าต้องการแล้วนะคะเราก็มาดูศึกษาต่อไปว่า
ครับ
เขาเจอการท้าทายอะไรว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับฟาโรห์อาจารย์ประมาณนี้เราจะ
ครับ ครับ
มาศึกษาด้วยกัน
ครับผม
นะคะน่าจะสนุก
ครับ อยากให้ฟิล์มได้แบ่งปันสักหน่อย ว่าการท้าทาย อุปสรรค
กลัวไหม
มันเป็นยังไง
มันขึ้นอยู่ที่บุคคลด้วยนะคะ
อืม
เมื่อได้ยินคำว่าท้าทายบางคนจะชอบความท้าทายเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะลองเขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาจะสามารถจะผ่านอุปสรรคหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นผ่านไปได้ไหมแต่สำหรับบางคน
อ่า อืมอืม
เมื่อต้องเจออะไรที่แบบท้าทายเปรียบเสมือนอุปสรรคอาจจะมีความกลัวใช่ค่ะความกลัวหรือ
กลัว อ่า
ท้อแท้ท้อถอยไม่อยากสู้อยากจะหยุดแค่นั้นพอ
ใช่ อืม
ครับ
อะไรประมาณนี้ดังนั้น
เออ
อืม
ความท้าทายก็เชื่อว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจถ้าเราจะในศึกษาในบทเรียนร่วมกันค่ะว่า
ครับ
มีประเด็นไหนบ้างที่เราจะต้องเริ่มต้นในการท้าทายกับโมเสส
โมเสส
ครับ
ใช่ครูฟิล์มพูดถูกเลยนะคะเราจะเห็นว่าจุดหนึ่งของโมเสสก็คือเขาเป็นคนไงคะเขากล้าไหมถ้าเขากล้าเขาคงไม่หนีไปเนาะนั่นแสดงว่าเป็นการท้าทายของโมเสสเองเขาคงกลัวละเขาไม่ชอบการท้าทายแน่นอนเขาถึงปฏิเสธพระเจ้าตลอดมาเนาะครูฟิล์มพูดถูกนะคะประเด็นนี้เราจะเห็นว่าเป็นอุปนิสัยของโมเสสเองที่เขาหนีเห็นไหมคะที่เขากลัวแล้ว
อืม ครับ อืม เข้ามาสู่คำถามเลยเนาะ
ใช่เรามาดูกันต่อ
จากสถานการณ์ตรงนี้
อืม
ที่เหมือนกับถูกเรียกมาอย่างดี แต่สุดท้ายพอมาเจออุปสรรคเจอปัญหา กลับกลายเป็นว่า ไปไม่ไหว
ไปไม่ไหว
ท้อแท้ใจ
ค่ะ
ดูเหมือนเริ่มต้นดีแต่สุดท้ายพอมีอุปสรรคไม่เป็นไปตามคาด
ตรงนี้นะคะก็เหมือนที่เราคุยกันเมื่อตะกี้นี้ไงคะว่า ถ้าเกิดความท้าทายมันอาจจะชอบสำหรับบางคนแต่ถ้าบางคนไม่ชอบการท้าทายตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนกับปัญหาละอุปสรรคละความกดดันละ
อืม
แล้วเมื่อกี้ที่ พี่มาได้เกริ่นไปแต่แรกนะคะว่าโมเสสนี่อาจจะเป็นคนที่กลัวด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นปัญหาของเขาที่เขาจะ มาพูดกับฟาโรห์ดังนั้นเป้าหมายของเขาก็คือว่ามาขอ ให้ฟาโรห์ได้ปล่อยประชากรของพระเจ้าไปเพื่อที่เขาจะไปนมัสการในถิ่นทุรกันดารแต่คำตอบของฟาโรห์ฟาโรห์ตอบว่าไงคะอาจารย์ถ้าเราดูในอพยพบทที่5ข้อที่1ที่2นะคะ
ครับ อืม ครับ
ฟาโรห์กลับตอบว่าพระยาเวห์นั้นเป็นใครเล่า
อืม
เราจึงจะต้องฟังเสียงของพระองค์และปล่อยคนอิสราเอลไปเราไม่รู้จักพระยาเวห์และยิ่งกว่านั้นเราจะไม่ปล่อยคนอิสราเอลไปเป็นอันขาด
ครับ
โห นี่คือสิ่งที่โมเสสกำลังเจอปัญหาหนักด้วย เขาเป็นถึงฟาโรห์เป็นถึง กษัตริย์และความคาดหวัง ของโมเสส
ของโมเสส
ว่าเมื่อพระเจ้าให้มาเขาต้องปล่อยแล้วก็คือจบ
อืม
ถูกไหมรับสารมาบอกฟาโรห์ บอกปั๊บฟาโรห์
ทุกอย่างน่าจะราบรื่นเพราะมาจากพระเจ้าทุกคนน่าจะยอมรับใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องน่าจะจบฟาโรห์น่าจะกลัวใช่ไหม <laughs> นี่ใช้คำสั่งของพระเจ้าเลยว่าพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสว่าจง
ครับ อืม
ปล่อยประชากรของเราไปแต่คำตอบของฟาโรห์คือ พระยาเวห์
รู้จัก
ไม่รู้จักเลย
เป็นใคร
ใช่
แล้วทำยังไงล่ะ
อ่า
โมเสสเอายังไงตอนนี้เอาแล้วงานเข้าแล้ว
และแถมยังไม่พอยังเพิ่มบอกว่าเจ้าเกียจค้าน
หาว่าเป็นคนอู้งาน
อยากจะมาลองเรียนอยากจะออกไปนมัสการพระเจ้าอยากจะหนีงานเป็นไง
ตอนนี้ จบเลย
เกิดอะไรเพิ่มเติมครับ
จบเลยจบแบบไหนรู้ไหมคะไปเล่นกับผู้มีอำนาจกว่า อำนาจนี้คือเขาใช้อำนาจของความเป็นมีอำนาจกว่าเขาก็เลยสั่งการเลยว่าสงสัยมีเวลาเยอะมั้งหาเรื่องจะไปนมัสการพระเจ้ามั้ง ไม่ทำอะไรมั้งสงสัยมีเวลาเยอะหาเรื่องพูดไร้สาระสิ่งที่คนมีอำนาจทำก็คือใช้คำสั่งนั่นคือ ต้องให้ คำสั่งไปเลยอิสราเอลต้อง ทำอิฐให้ได้เท่าเดิม แต่ไม่เตรียมวัสดุให้นั่นคือพวกฟาง
ไม่เตรียมฟางไม่เตรียมอะไรให้
ต้องไปหาเองถ้าไม่ได้ตามกำหนด โดน
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ประชากรของพระเจ้าได้รับหรือคนอิสราเอลที่โมเสสกำลังนำเขากำลังเจอสถานการณ์แบบนี้ค่ะอาจารย์
ครับ
คิดว่าโมเสสณตอนนั้น คงจะถอยสุดเลยหรือเปล่าคะ
เขาท้อแท้มากเลย
เขาท้อแท้มากเลย
คงจะเป็นจุดน่าจะจุดดาวหรือจุดต่ำสุดละขนา
ใช่
ดนำคำสั่งของพระเจ้า มาทูลกษัตริย์กษัตริย์กลับตอบมาแบบนั้นแล้วคือเขาจะอยู่ยังไง คนที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งที่พระเจ้าใช้ใช่ไหมให้ไปต่อสู้กับ
ค่ะใช่ ใช่
กษัตริย์ที่มีอำนาจ ก็คิดว่าณตอนนั้นเขาคงคิดว่าพระเจ้าต้องใช้ผิดคนแน่
ใช่เพราะเขากลัวอยู่แล้วด้วยใช่
ครับ
ๆค่ะ
ไหม <laughs> เพราะเขากลัวอยู่แล้วใช่ไหมเขาเห็นอ้าวเห็นไหมว่าแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วในพระคัมภีร์พูดยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องของโมเสสหลังจากเขาเจอปัญหาแล้วเขาท้อแท้ใจแล้วโดนทั้งฟาโรห์ตำหนิมาหรือว่าลักษณะไม่เกรงกลัวนะ
เออ
ยังท้าทายอีกว่าพระเจ้าของเจ้าคือใครเราก็เป็นเทพเจ้าเหมือนกัน
ใช่
เขาก็ยิ่งใหญ่มากเหมือนกัน
ยิ่ง โมเสสก็คงกลัวอยู่แล้วด้วยมั้งเพราะมัน
แล้วยังโดนคนของตัวเอง
ใช่ปัญหา
สาปแช่งอีกแล้วโมเสสทำยังไงหลังจากนั้นเขาแก้ปัญหายังไง
ใช่ค่ะ สิ่งที่โมเสสทำก็คือว่าโมเสสกลับไปหาต้นตอนั่นแหละ <laughs> ต้นตอมาจากพระเจ้า
ครับ
เมื่อโดนแบบนี้เสร็จเขาก็กลับไปหาพระเจ้านะคะถามพระเจ้าพระเจ้าอยู่ที่ไหนตอนนี้ทำไมต้องปล่อยให้เขาหนักกว่าเดิมอีกอะไรอย่างนี้เพราะไอ้ความที่โดนคนอิสราเอลด้วยกันบอกว่าขอให้พระเจ้าพิพากษา
ครับ
ทั้งสองคนเถอะเหมือนกับเป็นคำสาปแช่งดังนั้นโมเสสก็เลยเจอสองอย่างเลยนะคะนั่นคือเจอทั้งฟาโรห์คนข้างนอกซึ่งไม่รู้จักพระเจ้าและก็เจอคนภายในก็คืออิสราเอลเองครอบครัวเราของตัวเองความเชื่อเดียวกันเองต
ครับ ครับ ครั้บ
องมาต่อว่าเขาก็เหมือนที่ว่านั่นแหละเราย้อนไปนิดเดียวเองนะคะสุดท้ายพระเจ้า มีเวลาของพระองค์นะอาจารย์พระเจ้าไม่ปล่อยแน่นอนสิ่งนี้สรุปก็คือว่า
ครับ
สุดท้ายแล้วเมื่อมนุษย์หรือโมเสสไม่สามารถที่จะจัดการ อันนี้ให้สำเร็จได้แผนตรงนี้ พระเจ้าก็เป็นผู้ที่จะเข้ามา
ครับ
กระทำการเอง
พระเจ้าก็รับรองนะครับเกี่ยวเรื่องของการสำแดงตัวเองว่าเรา รักษาสัญญาอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมมีหลายครั้งมากที่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นบิดาของบรรพบุรุษ
เออ ใช่ ใช่ อืม
เป็นบิดาของพ่อเจ้า
เออใช่ของบรรพบุรุษ
เรา นำเขาออกจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ใช่ไหมช่วยเหลือเขาต่างๆนานา
ใช่ ใช่
แสดงว่าพระเจ้าเนี่ยต้องการให้เรามองย้อนกลับไป
ใช่
เวลาที่เรามีปัญหา
ถูกต้องค่ะอาจารย์พระเจ้าก็ยืนยันคำเดิมว่าพระเจ้าเป็นใครนะเหมือนกับให้อยากจะให้โมเสสได้รู้
ครับ ครับ
เพิ่มขึ้นมาอีกกำชับความเชื่อความวางใจไม่มาอีก
อืม
เหมือนกับเราใช่ไหมคะถ้าเราจะให้ใครรู้สักคนเนี่ยเราก็คงไปแนะนำตัวเองเนาะสังเกตดูว่าทำไมเราแนะนำตัวเองเพราะว่าเราอยากให้คนเขารู้จักเรา
ครับ เขามั่นใจว่าเรา
มาเป็นใครมาจากไหนยังไงนี่พระเจ้าก็พยายามที่จะให้เขาได้มั่นใจคิดว่า
อืม
โมเสสก็ ต้องกลับไปอีกรอบนึงแล้วมั้ง
ครับ
ถ้าสิ่งนั้นเป็นพระประสงค์ของพระเจ้านะพระเจ้ารู้กำลังของเราอยู่แล้ว
อืม
ถ้าอะไรที่เราทำไม่ได้เกินกำลังของเราเดี๋ยวลองดูพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
ครับ
พระเจ้าออกมาทำ
ให้ขอให้เจ้าสัตย์ซื่อและทำตามในสิ่งที่เราบอกให้เจ้าทำก่อน
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะอาจารย์
แล้วหลังจากนั้นพระเจ้าจัดการเองหมดเลย
จัดการเองแน่นอนเลยโอ้โห
ครับส่งการอัศจรรย์ส่งการภัยพิบัติต่างๆเนาะ
ใช่ อย่าให้ความคาดหวังเนี่ยมาทำลายความเชื่อมั่นของโมเสสหรือของเขาที่มีต่อพระเจ้า พระเจ้าถึงยืนยันเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อตะกี้นี่ว่าเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเป็นพระเจ้าของอับราฮัมเป็นพระเจ้าของยิสฮากและเป็นพระเจ้าของยาโคบ
ครับ
ก็เพื่อที่จะให้เขา
อืม
มั่นใจคืออย่าให้ความล้มเหลวที่ว่าถูกฟาโรห์ขู่นิดนึงเนาะ
อืม <chuckles>
<laughs> แล้วก็ล้มไปเลยพี่แมวก็เลยมองว่า มันเป็นเรื่องปกติของชีวิตของเราถ้าเราดำเนินชีวิตในโลกนี้เราต้องเจอปัญหาแล้วก็การท้าทายค่ะอาจารย์
ครับอืม
และยิ่งการท้าทายกับคนข้างนอกไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดคนในครอบครัวเรานี่โอ้โหมันเจ็บเนาะเหมือนแบบสามีไม่สนับสนุนอะไรอย่างนี้ยกตัวอย่างอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ อืม อยากจะขอถามเอาข้อคิดจากพี่แมวสักนิดนึงเนาะช่วยกันคิดหน่อยว่าแล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่าสิ่งที่เราทำอยู่
ได้เลย
เป็นเสียงมาจากพระเจ้าเป็นการนำของพระเจ้า
มันมีประเด็นอยู่อย่างนี้ค่ะอาจารย์บางครั้งเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือเปล่าสิ่งแรกนี้นะอาจารย์สมมุติว่าถ้าพระเจ้าทรงเรียกให้เรามาเป็นผู้นำ
ครับ
สังเกตดูว่าเมื่อพระเจ้าทรงเรียกเรามาเป็นผู้นำนำอะไรสักอย่างเนี่ยพระเจ้าต้องรู้แล้วว่าเราสามารถที่จะทำได้พระเจ้าเรียกโมเสสมาพระเจ้าทรงรู้ว่าโมเสสจะนำประชากร
ครับ
ของพระเจ้าได้ส่วนพระเจ้าเรียกอาจารย์มาทำตำแหน่งนี้หรือตำแหน่งไหนก็ตามหรือน้องเฟียงเป็นหัวหน้าอะไรก็แล้วแต่พระเจ้ารู้ว่าเราสามารถที่จะทำตำแหน่งนั้นได้โอเคอันนี้คือเรามั่นใจพระเจ้าก่อนนะ
อืม ครับ ครับ
ว่าพระเจ้าถ้าเราได้อยู่ในตำแหน่งนั้นนะแต่ถ้า พอเรารับมาแล้วแผนงานของเรา
อืม
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือเปล่าประมาณนี้ไหมคะอาจารย์โอเค
ครับ ครับผม
สำหรับพี่แมวเองนะพี่แมวมองว่าเรากลับมาถามมาดูว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยเรากำลังทำเพื่ออะไร
ครับ
จุดประสงค์ของการทำของเรานี่เราเพื่อตัวเราเองหรือเราเพื่อพระเจ้า
ครับ
นะคะหรือว่า เราทำแผนนี้เพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยได้รู้จักกับพระเจ้าหรือเปล่ายกตัวอย่าง แผนการประกาศนี้แผนงานนี้แผนงานศึกษาบทเรียนเนี่ยถ้าถามเราเองว่าเรากำลังทำเพื่ออะไร
ครับ อืม
ถ้าถามพี่แมวนะพี่แมวยินดีเพราะว่า
ครับ อืม
เมื่อมาชวนพี่แมวทำพี่แมวมีความรู้สึกว่าเราได้ทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเรานั่นคือพระเจ้าต้องการที่จะให้
ครับ ครับ
คนบาปทุกคนได้รับความรอด
อืม ครับ
หรือพระเจ้าต้องการที่จะให้มนุษย์ทุกคนได้รับความรอดหรือความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้านะพระเจ้าถึงเสียสละพระเยซูคริสต์ลงมาในโลกนี้นะเพื่อที่จะนำคนบาปให้รอดให้กลับใจ
อืม ครับ อืม ครับ
และพระเยซูคริสต์ลงมาอยู่ในโลกนี้
อืม
วัตถุประสงค์ของพระองค์บอกว่าพระองค์มาทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาอะไรคือน้ำพระทัยของพระบิดาหรือพระเจ้าก็คือ
ครับ
ไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใด ถึงความพินาศ
ครับ
นั่นคือได้รับชีวิตนิรันดร์
อืม
ดังนั้นพระเยซูมาทำพันธกิจตามน้ำพระทัยพระเจ้าให้เราเห็น
ครับ
แล้วชีวิตของเราล่ะถ้าแผนนี้เราทำเพื่อที่จะนำคนให้มารู้จักกับ
อืม
พระเจ้า ให้มาได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์
ให้ได้รับกำลังใจ
ถูกต้อง
ได้ยินได้ฟังเกี่ยวเรื่องของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดี
ใช่ได้รับความรอดถูกต้อง
ทุกคนเห็นด้วย
เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่ ไม่ใช่ทุกคนจะเห็นด้วย
ครับไม่ใช่ทุกคนที่จะ
จะต้อง ใช่แต่ให้เรารู้ว่าถ้าเราทำสิ่งนี้แล้วเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้ามันอาจจะขัดกับคนที่เขาไม่ชอบ
ทำได้ อืม
คนที่สกัดข่าวประเสริฐ
เพราะอะไรเพราะอะไรเขาเหนื่อยขึ้น
เพราะว่า เขาอยากจะทำลายงานของพระเจ้าไงอย่างเช่นซาตานเนี่ยทำไมซาตานต้องมาทำลายงานข่าวประเสริฐเพราะข่าวประเสริฐถ้าใครได้ยินแล้วจะนำความรอดไปสู่คนนั้น
อืม อืม อา ครับ
และข่าวประเสริฐของพระเจ้านะอาจารย์มันจะเป็นฤทธิเดชของพระเจ้า
ครับ
เพราะว่าฤทธิเดชของพระเจ้าอยู่ในข่าวประเสริฐก็คืออยู่ในองค์พระเยซูคริสต์นะคะเพราะฉะนั้นศัตรูของเราคือใคร
อืม ครับ
ซาตาน
ซาตานอืมดัง
ซาตานมันจะสกัดทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ข่าวประเสริฐ
ครับ
ไปถึงผู้คนอีกมากมาย
อืมสร้างความกลัวความกังวล
ใช่
ให้กับคนที่เขาไม่กล้าที่จะทำ
ไม่กล้า ใช่ไม่กล้าเป็นพยานอาจารย์อาจจะมีแผนงานในทำงานข่าวประเสริฐอย่างนี้ยกตัวอย่างนะ
อืม ครับ
อาจจะถูกสกัด
ครับ
เราทำไม่ได้แล้ว
อืม
ยิ่งถ้าคนมีอำนาจสกัดเรานะเราไม่มีโอกาสทำงานข่าวประเสริฐเลย
ครับอืม
ดังนั้นคือบางครั้ง เรายังสามารถประกาศข่าวประเสริฐได้แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่อะไรก็ตามขอให้เรารู้ว่า
ครับ อืม
นี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้านี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าแน่นอน
อาเมน สิ่งไหนที่ไม่ได้มาจากพระเจ้ามันก็จะหายไปแต่สิ่งไหนที่มาจากพระเจ้ามันจะต้องอยู่ได้
ถูกต้อง ยังคงยืนอยู่อย่างเช่นข่าวประเสริฐแม้ว่าถูกขัดขวางมากแค่ไหนก็ยังประกาศไปทั่วโลกได้ค่ะอาจารย์
ครับ อาเมน ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งถ้าถามส่วนตัวสรุปง่ายๆก็คือพี่แมวมองว่าอะไรก็ตามถ้าพูดแล้วทำแล้วให้คนได้รู้จักกับพระเยซูมากขึ้น
อืม
ให้คนได้รู้จักกับความยิ่งใหญ่ฤทธิ์เดชอำนาจของพระเจ้ามากขึ้นพี่แมวยินดีจะทำ
อาเมนขอบคุณพระเจ้า
อันนี้คือส่วนตัวนะคะอาจารย์
ครับ
นี่คือเพราะเรารู้ว่าเรากำลังอยู่ในโลกนี้เพื่อทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า
อืม ครับในบทเรียนของเราบอกว่าอาโรน เป็นเหมือนผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า
ใช่ค่ะ
เราเหมือนเป็นคนที่พูดแทนพระเจ้า
โมเสส <laughs> รักกับ
โมเสสได้พูด แทนพระเจ้า
เป็นพระเจ้า
แล้วโมเสสก็พูดกับโมโรนอีกทีหนึ่ง
อาโรนเป็นคนกระบอกเสียงเป็นผู้เผยพระวจนะใช่ใช่
เหมือนกับเราส่งต่อซึ่งกันและกันใช่ไหมครับ บางทีเราอาจจะทำคนเดียวไม่ไหว
นี่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าโมเสสเขาบอกว่าเขาพูดไม่ได้ใช่ไหม
ต้องมีคนมาช่วย ครับ
เพราะเขาพูดไม่ได้เมื่อพระเจ้าใช้เขาอาจารย์เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไหม
ครับ
พระเจ้าให้โมเสสเป็นเหมือนกับพระเจ้าอ่ะคือ
อืม
พูดนี้
รับ
อาโรนทำต่อ
อ่าอืม
อย่างเช่นพระเจ้าบอกโมเสสแน่นอนจ้ะถ้าโมเสสไปพูดเองเนี่ยนะมันก็เหมือนไม่เกรงขามเท่าไหร่เนาะ
<chuckles>
ยกตัวอย่างโมเสสกำลังสวมบทบาทเหมือนกับพระเจ้า
อืม
ที่ตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะก็คืออาโรนก็บอกกับโมเสสต่อประมาณนี้
ครับ พระเจ้าให้เกียรติเนาะ
เพื่ออย่างน้อยมันช่วยให้โมเสสเนี่ย ไม่กลัวมีกำลังใจมากขึ้นแหละเขาไม่กลัวแต่พระเจ้าเลือกแล้วอ่ะเมื่อพระเจ้าเลือกแล้วเมื่อพระเจ้าแต่งตั้งแล้วค่ะอาจารย์ต้องเป็นไปตาม
ครับ ครับ อืม
พระเจ้าประมาณนี้เนาะ
ครับตามแผนงานของเจ้า
อืม
ทิ้งท้ายฟิล์มมีอะไรเป็นข้อคิดหน่อยไหม
ก็คิดว่าถ้า พระเจ้าใช้ใช่ไหมเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นแผนการจากพระเจ้าหรือเปล่า
อืม
ก็เชื่อว่าพระเจ้าจะ ทรงนำ
อืม
ทรงเปิดทาง แน่นอนถ้าเป็นแผนการของพระเจ้าเชื่อว่ามันจะไม่เป็นทางตัน
ใช่ ไม่ตัน
เมื่อเราทำไปเจออุปสรรค หรือเจออะไรที่ขัดขวางแน่นอนว่าพระเจ้าจะเปิดทาง
อื
ให้เราสามารถที่จะไปต่อได้
ม ใช่ค่ะใช
แต่เมื่อไหร่ที่มั่นไปต่อไม่ได้ เราต้องอธิษฐานถามทูลขอทูล
อืม คุยกับพระเจ้าระบายกับ
คุยกับพระเจ้าแล้วมันใช่
เออ
พระเจ้า
แผนการของพระเจ้าหรือเปล่า
ใช่ใช่
อ่า
คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
อาเมนขอบคุณพระเจ้า
ถูกต้องเลยนี่สุดยอดเลยเนาะเดี๋ยว
ครับ ครับ
ขอเสริมนิดนึงน้องฟิล์มพูดได้ข้อคิดได้ดีมากนะก็คือว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องเลยนะคะเหมือนกับคนที่กำลังฟังอยู่เนาะนี่เราศึกษาด้วยกันว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องเลยว่าบางครั้งเราอาจจะสับสนเมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นทางตันจริงๆก็กลับมาหาพระเจ้าเหมือนกับ
ครับ
โมเสสใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าจริงๆพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ เปิดทางให้ค่ะอาจารย์เพราะนั้นมันก็อยากจะให้กำลังใจกับทุกๆคนเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
บางครั้งเราต้องเริ่มภารกิจหรือเริ่มการงานในชีวิตเราก็แล้วแต่ในชีวิตคริสเตียน
ใช่ ใช่ค่ะ
เราอาจจะเจอทางตันเราอาจจะเจออุปสรรคบางครั้งเราคิดว่าอยู่ในทางพระเจ้าเราจะสบายชีวิตคริสเตียนใหม่
ใช่ อืม
นึกว่ามาเจอพระเจ้าเราจะดีราบรื่นแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้
ไม่ใช่ค่ะพระเจ้า
จะต้องเรียนรู้ต้องเติบโตใช่ไหมครับ
ใช่พระเจ้าไม่ได้สัญญาว่าผู้ที่มาเชื่อพระเจ้านี้จะสะดวกสบายผู้ที่เชื่อในพระเจ้านี่จะต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก
อืมอ่า
เหมือนกับพระเยซูคริสต์พระองค์ก็ไม่ได้สบายพระองค์เผชิญทุกข์ยากลำบากพระองค์ไม่มีแม้ที่จะสู้หัวนอนสิ่งหนึ่งที่เรามีพระคัมภีร์บอกว่าอย่ากลัวเลย
ครับอืม
นะอย่ากลัวอย่ากระวนกระวายนั่นคือสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกกับเราในพระคัมภีร์นะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่พระคัมภีร์ไม่ได้บอกเราก็คือว่าทุกคนเมื่อมาหาพระเจ้าเชื่อในพระเจ้าแล้วติดตามพระเจ้าแล้วจะสะดวกสบายไม่มีค่ะอาจารย์
ครับอืม
ไม่มีเลยเพราะว่าพระอาจารย์ของเราหรือพระเจ้าของเราพระเยซูของเราก็ไม่ได้สะดวกสบาย
ครับอืม
นะคะเพราะฉะนั้นให้เราที่จะยึดมั่นในตรงนี้ว่าผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์มันไม่ได้สะดวกสบายแต่เรามีพระสัญญาของพระเจ้า
ครับ เรารู้ว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างกับเรา
ที่อยู่ด้วย
เดี๋ยวเราเข้ามาสู่คำถามอีกคำถามหนึ่ง
ทุกสถานการณ์
ว่าเราจะไว้วางใจในคุณงามความดี
ใช
ของพระเจ้ายั่งไง เพื่อเราจะได้สามารถดำเนินต่อไปได้พี่แมวมีข้อคิดอะไร
ใช่ค่ะอาจารย์ก็ประมาณนี้ค่ะอาจารย์ที่เราพูดเมื่อกี้นี้ว่าท่ามกลางการแก้ไขปัญหาไม่ได้เรายังอธิษฐานกับพระเจ้า
อืม
การที่คนคนหนึ่งเนี่ยเวลาเจอปัญหาหรือทางตันนะอาจารย์
อืม
แต่เขากลับมาหาพระเจ้า
ครับ
แสดงว่าเขามีความเชื่อความไว้วางใจในพระเจ้านะถ้าเจอทางตันนะที่คุณครูฟิล์มบอกว่าเรามาหาพระเจ้า
อืม ครับ
นี่แสดงว่าเขามีความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้า
ครับ
ว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่จะช่วยเหลือเขาจะช่วยแก้ไขปัญหาสถานการณ์ให้กับเขา
อืม ครับซึ่งจากบทเรียนของเราสอนบอกว่า
นะ
มีคำบ่นที่ดีที่ยอมรับได้ หลายคนอาจจะรู้สึกท้อ
อืม อ๋อ
ระบายกับพระเจ้าแต่ว่าเป็นการบ่นที่ยอมรับได้ใช่ไหมครับ
อืมใช่ค่ะใช่ก็เขาเรียกว่าปากที่ไม่ได้เข้าพิธีสุนัตนะพี่ใช้คำว่า
เป็นคนที่
ปากที่ไม่เข้าพิธีสุนัต
เหมือนกับโมเสสเขารู้สึกว่าเขาพูดไม่เก่งเขาพูดไม่คล่อง
หรือเขาไม่ได้พูดในสิ่งที่มันสรรเสริญพระเจ้าหรือเปล่าแล้วก็มีคนหนึ่งอาจารย์อิสยาห์หรือเปล่าว่าข้าพระองค์เป็นคนที่ปากไม่สะอาด
ครับ อืม
คือปากที่ขี้บ่นอ่ะอาจจะเป็นปากที่ยังไม่ได้รับการชำระก็คือพิธีสุนัตนะคะก็อาจจะขี้บ่นขี้อะไรอย่างเงี้ยหนังสือ1เทสะโลนิกาบอกเราใช่ไหมคะว่าจงขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี
อืม ครับ
เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า
แต่เราก็ต้องทูลกับพระเจ้าแบบตรงไปตรงมาใช่ไหม่
เห็นไหม ใช
ครับ
จงเสนอทุกเรื่องกับพระเจ้านี่คือสิ่งที่เรายังคงยึดมั่น
ครับ
ความไว้วางใจในพระเจ้าไว้เนาะ
อันนี้ก็คือการที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือเราถ้าเกิดเราไว้วางใจในคุณงามความดี
ใช่ค่ะ
พระเจ้าทรงห่วงใยเราบอกซ้ำๆว่าเราช่วยอย่างนั้นช่วยอย่างนี้มาโดยตลอดเนาะ
ค่ะ ยังมั่นใจ
แล้วก็พระเจ้าจะทรงช่วยปลดปล่อยเรา
ใช่ค่ะ
อย่างเราคิดไม่ถึง
ใช่มั่นใจในพระเจ้าเนาะ
นะครับ ให้เรามั่นใจว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่
อืม
ทิ้งท้ายเนาะเราจะทิ้งท้ายด้วยคำถามอีกคำถามหนึ่งว่า หากมีคนพูดว่าไม่รู้จักพระเจ้าพระเจ้าคือใครให้เขาได้รู้จักพระเจ้าว่าสิ่งนี้ทำไมถึงสำคัญ
ก็ถ้าเกิดถามคริสเตียนเนี่ยคิดว่าเราน่าจะมีคำตอบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเพราะพระเจ้าเนี่ยคือผู้ที่จะให้ชีวิตนิรันดร์กับเราผู้ที่จะให้แผ่นดินสวรรค์กับเราแต่ถ้าเราไปถามคนที่เขาไม่ได้มีความเชื่อหรือไม่ได้รู้จักพระเจ้าเราอาจจะได้รับคำตอบที่แตกต่างไปแล้วทำไมฉันต้องรู้จักพระเจ้าในเมื่อฉันไม่ต้องการพระเจ้าเราอาจจะได้รับคำตอบมาแบบนั้นถ้าเกิดเรามีโอกาสได้พูดหรือได้ไปถามคนที่เขาอยากจะรู้จักพระเจ้าเขาจะมีความสนใจจะเป็นโอกาสที่เราจะได้แบ่งปัน
อืม
อืม
เรื่องราวของพระเจ้าว่าพระองค์เป็นใครให้กับคนเหล่านั้นได้ทราบที่พระเยซูได้ตรัสว่านี่แหละ คือชีวิตนิรันดร์คือการที่พวกเขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวและรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มา
อืม
อืม
อาเมนขอบคุณพระเจ้า อันนี้คือชีวิตนิรันดร์ผ่านทางพระเยซูคริสต์การได้รู้จักพระเจ้าพี่แม่มีอะไรเสริมไหมครับตรงนี้เกี่ยวเรื่องความรอดการไถ่ความสัมพันธ์ส่วนบุคคลกับพระเจ้า
อืม เพราะว่า
ทำไมเราต้องรู้จักพระเจ้า
ความรอดใช่ไหมอาจารย์การไถ่เป็นสิ่งที่เราจะได้รับจากพระเจ้าเท่านั้น
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นชีวิตนิรันดร์พระเจ้าบอกว่าถ้าเรารู้จักพระเจ้าก็เท่ากับเรากำลังรู้จักแหล่งของชีวิต
ครับ
ถ้าเรารู้จักพระเยซูนั่นแสดงว่าเรากำลังจะได้รับชีวิตนิรันดร์นะคะเพราะพระเยซูมาเพื่อไถ่เราพ้นจากความผิดบาปเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้านั่นคือชีวิตนิรันดร์นะคะ
ครับ อืม ครับ อาเมน
มันจึงเป็นสิ่งจำเป็นว่าเราต้องรู้จักพระเจ้าเพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้รับความช่วยเหลือการช่วยกู้
ครับ
นะคะมาจากพระองค์เพราะทุกความช่วยเหลือมาจากพระเจ้าแน่นอนเพราะพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็พระองค์ทรงรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเพราะฉะนั้น
ครับทรงห่วงใยเราตลอด
ใช่ตอนนี้คริสเตียนเรารู้จักพระเจ้าอยู่แล้วเพราะเราได้รับความรอดใช่ไหมคะการพระเจ้าแต่คนอื่นเขายังไม่รู้จักทั้งนั้นถ้าเขายังไม่รู้จักเราทำยังไงให้เขารู้จักพระเจ้าเพื่อว่าเขาจะได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์กับเราด้วยและความรอดหรือชีวิตนิรันดร์เนี่ยอาจารย์
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าเรารอจนว่าเราจากโลกนี้ไปแล้วนะคะ ความรอดในโลกนี้ก็ได้
อืมเป็นยังไงครับชีวิตในโลก
เราอาจจะ รอดจากโลกนี้ก็คือว่าเราอาจจะถูกผูกมัดด้วยความ
ความกังวล
กังวลความ
ความเครียด
ใช่ความขุ่นเคืองใช่หรือว่าโรคร้ายต่างๆหรือความกลัวความวิตกกังวล
ความกลัว อืม ครับ พระเจ้าสามารถรักษาเราปลดปล่อยเราจากความเจ็บป่วย
ถูกต้องค่ะอาจารย์นี่แหละคือที่พระเยซูมาเพื่อที่จะช่วยเราให้รอด
ครับอาเมน อืม
รอดจากทุกสิ่งมันต้องผูกมัดคนที่ผูกมัดเราก็คือซาตานแต่พระเจ้าได้มาทำลายโซ่ตรวนของซาตานแล้วนั่นคือได้ไถ่เราออกมาแล้ว
ครับ อืม ครับ
ด้วยพระโลหิตของพระองค์ดังนั้นสิ่งที่คุณครูฟิล์มบอกถูกต้องเลยก็คือว่าชีวิตคริสเตียนเรารู้ว่าเราได้รับตรงนี้แล้วความรอดมาจากพระเจ้าและโลกหน้าเรารับชีวิตนิรันดร์ด้วยเราไม่ต้องรอถึงโลกหน้าโลกนี้เราก็มีสันติสุขให้ด้วยพระเจ้าให้สันติสุขให้กับเราเราก็รอดจากสิ่งที่มันทำให้เราขุ่นเคืองใจ
ครับ ครับ ถ้าเราไว้วางใจอยู่ที่พระเจ้าเนาะสันติสุขเกิดขึ้นสุขภาพร่างกายก็ดี
ใช่ใช่ ใช่แต่ ใช
มีความหวัง
่ ถูกต้อง
มีกำลังใจแล้วก็โลกหน้าก็จะได้ความรอดอีก
ใช่ความรอดอีกก็ได้สองเลย
อารอด ทั้งสองทางเลย
ใช่มีความสุขทั้งสองโลกเอาแบบไหนโลกหน้าโลก
ต้องค่ะ
อา
นี้ด้วย
ครับ
คือรอดจากโลกนี้
ครับและ
รอดจากโลกหน้าความรอดก็คือชีวิตนิรันดร์เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยทำยังไงเราจะให้คนอื่นได้รู้จักพระเจ้าด้วยไม่งั้นเขาก็จะพูดเหมือนฟาโรห์ว่าพระยะโฮวาเป็นใครเขาไม่รู้จัก
ในโลกหน้าด้วย ให้ฟิล์มแบ่ง เรามีวิธีไหมในการที่จะทำให้คนรู้จักพระเจ้า
อย่างเช่นที่ฟิล์มพูดเมื่อกี้อ่ะพี่เราได้ข้อคิดจากครูฟิล์มด้วยบางครั้งเราอยู่ในท่ามกลางคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าสิ่งที่จะทำให้เขารู้จักพระเจ้าได้ก็คือตัวของเราเอง
อา อาการเป็นพยานส่วนบุคคล
ความสัมพันธ์ส่วนตัวของเรากับเขาด้วยเขาได้เห็นพระเจ้าในตัวของเราหรือเปล่าพระเยซูพระเจ้าบอกว่าชีวิตของท่านเป็นตัวหนังสือ
ความสัมพันธ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเรา
อืม
มีชีวิตที่เรามีความรอดรอดจากความทุกโศกรอดจากความกังวลรอดจากอะไรสารพัดที่มันหนักหน่วงใจเราเนี่ย
ครับ
เชื่อไหมว่าเขาจะ เมื่อคนที่อยู่รอบข้างเราเขาเห็นชีวิตของเราเขาจะถามว่าเฮ้ย ทำไมผ่านมาได้ยังไงทำไมทำยังไงเขาก็อยากจะรู้จักพระเจ้าของเราแล้วอ่ะ
อืม <coughs> ครับ
นั่นแหละ เรามีโอกาสที่จะเป็นพยานละ
อืม
นั่นแหละคือสิ่งที่ชีวิตเตียงของเรากำลังจะเจอกำลังเผชิญแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องผ่านทุกสถานการณ์ให้ได้เพื่อชีวิตของเราจะได้เป็นพยานให้กับพระองค์
ครับ ครับ
และนำพระองค์และนำคนอื่นให้มารู้จักกับพระเจ้าของเราด้วย
อืม แล้วมีการทำให้เขารู้จักพระลักษณะของพระเจ้า
ใช่ก็คือตัวของเราเอง
บอกถึง ผ่านทางชีวิตเราว่าพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความดียังไงใช่ไหมมีความสัตย์ซื่อมีความเมตตายังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะอาจารย์ ใช่ใช่เพราะเขาไม่รู้จัก
ผ่านชีวิตเรา
เขามองไม่เห็นพระเจ้าอยู่แล้วเราก็มองไม่เห็นพระเจ้าอยู่แล้วแต่เราสัมผัสได้ว่ามีพระเจ้าถูกไหม
ก็ ความเชื่อและความไว้วางใจที่เรามีใน
ครับ
ใช่
อืม
การดำเนินชีวิตของเราแต่ละวันสำคัญ
นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องทำค่ะคุณฟิล์ม
ค่ะ
ครับอาเมน
แล้วเขาก็จะเห็นพระเจ้าในตัวของเราเราก็ได้สำแดงพระลักษณะของพระเจ้าให้กับคนอื่นได้เห็น
ครับผม ครับ
แต่เราอย่าทำตัวเป็นพระเจ้านะคะ
ค่ะไม่จะตัดสินคนอื่น
อืม
สิ่งนี้ต้องระวังอย่าทำตัวเป็นพระเจ้าเองแต่ทำตัวเหมือนพระเจ้าได้ก็คือ
ค่ะ
อาเมน
มีลักษณะของพระเจ้าเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้า
ครับ
ยิ่งความรักสำคัญที่สุดพระเจ้าบอกว่าผู้ที่มีความรักผู้นั้นก็รู้จักพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็น
ก็มี เพราะพระเจ้าเป็นความรัก
ความรักเท่านั้นเองอาจารย์
อาเมน ครับก็อย่างที่พี่เมียบอกว่าให้เราใช้ชีวิตของเราสาธิตให้เห็นพระลักษณะของพระเจ้าคุณงามความดีของพระเจ้านะครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับเราเป็นแสงสว่างเนาะ
ถูกต้องค่ะอาจารย์
ในพระคัมภีร์บอกว่ามัทธิว5ข้อที่16บอกว่า พวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขา ทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ
อาเมน
พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์
เห็นไหม
อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าเลย
ก็ขอให้เราได้ประกาศงานของพระเจ้าเนาะอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ทำเท่าที่เราทำไว้
ถูกต้องค่ะอาจารย์ถูกต้องเลยเนาะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากให้เรานะครับได้มีกำลังใจนะครับแม้ว่าเส้นทางที่พระเจ้าทรงนำเราจะดูยากลำบาก สถานการณ์จะดูแย่ลงแต่จงมั่นใจว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า
อาเมน
องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราและจะทรงทำการใหญ่เพื่อคุณเสมอจงวางใจในพระองค์ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ
ค่ะ อืม
นะครับ ทั้งสองท่านที่ได้ร่วมรายการกับเราแล้วก็ให้เรามาพบกันใหม่นะครับในบทต่อไป
ยินดีค่ะ บทต่อไปสนุกนะมันเป็นเรื่องของอะไรอาจารย์
เรื่องอะไรครับ เรื่องภัยพิบัติ
ภัยพิบัติ
เริ่มเข้าสู่ภัยพิบัติแล้ว
ทำไมต้องมีภัยพิบัติด้วย
ครับ
ภัยพิบัติ
ก็ขอให้เราติดตาม
ใช่
เดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ